อ้วนรังสิตตกใจเกิดอุบัติเหตุหนักสุดในชีวิตหนำซ้ำลูกน้อยอยู่ในรถ ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นสำหรับคุณพ่อป้ายแดงอย่างอ้วนรังสิตที่ก่อนหน้านี้ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่เมื่อภรรยาสาวชาวเกาหลี ได้คลอดลูกชายคนแรกอย่างน้องโรฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และล่าสุดทำเอาชาวเน็ตเป็นห่วงกันเต็มเลย เมื่อนักแสดงดังอย่างอ้วนรังสิตช็อกสุดตกใจเกิดอุบัติเหตุหนักสุดในชีวิตหนำซ้ำลูกน้อยเนี่ยอยู่ในรถ โดยอ้วนนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า อุบัติเหตุหนักสุดในชีวิต ได้เห็นความสำคัญของคาร์ซีทจริงๆก็วันนี้แหละ โชคดีที่โรฮาแค่ตกใจร้องไห้ เหตุการณ์นี้จะคอยเตือนว่าห้ามประมาท ถึงแม้เราจะไม่ชนใคร แต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมาชนเราเมื่อไหร่ และความโชคร้ายในวันนี้ก็ยังมีความโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร แต่ถ้าอยากรู้ว่าเลขอะไรให้ไปดูกันที่เพจ Fat Mango Family นะครับเรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอาเหล่าคนดังในวงการบันเทิงและก็แฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นห่วงกันอย่างมากมายเลยทีเดียว